พวกเราคือคณะอุตสาหกรรมเกษตร ซึ่งประกอบไปด้วย 4 สาขา ได้แก่ Food Science Manage Package และโภชนาการ
เพราะเราคือ Food Science เราจึงคำนึงถึงคุณภาพของผลิตภัณฑ์ ความปลอดภัยของผู้บริโภค และสิ่งแวดล้อม
เพราะเราคือแพ็กเกจเราจึงประยุกต์ใช้วัสดุและบรรจุภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานให้สอดคล้องกับการใช้งานตามข้อกำหนดต่างๆ เพราะเราคือ Manage เราจึงวางแผนและควบคุมงานในระบบอาหาร โดยคำนึงถึงความปลอดภัย คุณภาพและกฎหมาย
เพราะเราคือนักกำหนดอาหารและโภชนาการ เราจึงนำความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีอาหาร การกำหนดอาหาร และโภชนาการ มากำหนดอาหารในแต่ละช่วงวัย และการกำหนดอาหารทางการแพทย์ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรอยู่สาขาอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อณนิชา รุนพันธ์หรือว่าป.1 นะคะ อยู่สาขา Food Science ค่ะ
ชื่อนางสาวกิตติยา อู่สุวรรณหรือว่าอิงนะคะ อยู่ Food Science ค่ะ
พิชิต แซ่ติวครับผม มาจากคณะอุตสาหกรรมเกษตร สาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอาหารครับ
My name is อะมาลีนา.
What faculty and department are you in?
I am in Faculty of Agro-Industry and Department of Dietetic and Nutrition for Health.
My name is Pawa. Faculty of Agro-Industry and Department of Dietetics and Nutrition for Health.
ค่ะในอนาคตคิดว่าจบไปจะทำงานอะไรคะ
ความฝันของหนูก็คืออยากเป็นเจ้าของร้านเบเกอรี่เหมือนอาโกคาเฟ่เลยค่ะ เพราะว่าเราชอบทำขนมด้วยเราอยากเอาความรู้ที่ได้มาจากการเรียน Food Science ค่ะ มาปรับปรุงแป้งยีสต์ให้ได้ขนมปังอร่อยอร่อยเป็น signature ของร้านค่ะ
นักวิจัยและพัฒนาอาหารค่ะ เพราะว่าหนูสนใจเกี่ยวกับงานวิจัยแล้วก็การพัฒนาหรือคิดค้นอาหารหรืออะไรใหม่ๆค่ะ แล้วก็หวังว่าจะได้ใช้ความรู้จากคณะอุตสาหกรรมเกษตร ไปต่อยอดแล้วก็พัฒนาในงานในด้านต่างๆด้วยค่ะ
อยากจะเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเองครับผม สามารถนำความรู้ด้านอาหารเทคโนโลยีของเรื่องของการผลิตอาหารนะครับ การควบคุมความปลอดภัยในการทำอาหาร การควบคุมคุณภาพอาหาร การคำนวณต้นทุนโภชนาการของอาหาร สามารถนำมาใช้ในการเปิดร้านอาหารของผมได้ครับ
What career would you like to propose after graduation?
A clinical dietitian in a hospital.
Are the responsibility of a dietitian?
Help patients with nutrition problems by creating healthy eating plans. They assist those who can eat regular food and support recovery with proper nutrition alongside medical care.
What career would you like to pursue after graduation?
Dietetic, working in a hospital or my own business about nutrition consultant.
What are the responsibilities of a dietitian?
Provide personal meal planning and nutrition advice. For example, I will consult and design a meal plan for who want to lose weight.
Thank you.
Thank you.
ค่ะวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เพื่อนๆกันนะคะว่าเพื่อนจบไปแล้วจะทำงานอะไรกันค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรเรียนสาขาอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออีฟค่ะ เรียน Manage ค่ะ
พี่ชื่อกัปตันนะครับ อยู่สาขา Food Science ครับผม
คูเปอร์อยู่ Food Science ครับปี
ชื่อพี่ขนุนค่ะ อยู่สาขา Food Science ค่ะ
ค่ะ เพื่อนคิดว่าจบไปแล้วอยากทำงานอะไรคะ
อยากทำงานเป็นผู้จัดการฝ่ายการผลิต
เป็นเซลล์ครับ เป็น medical representative
ฝ่ายผลิตในโรงงาน
เป็นธุรกิจส่วนตัวค่ะ เป็น CEO ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ